สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
มา
คิวบุญปรำรวยกะจะเต
มามารถผู้พรำรวย
คิว
มาคิว
โอ้มารถลูกคือใจคิวไอ้หนู วันมารถลูกคือธรรมดาหกเจ็ดคิว
อ่ะดูอะไรเลย
เราไปដាក់មើលលើទីនោះលើតែបាញ់
ខ្ញុំចាំបាច់ស្អែកទៅខ្ញុំវាដាក់ជីផងទេ
បាទ
ខ្ញុំ
ទីទីឆ្នាំអើយអើយ
ទេអើយវាដាក់ជីរួចសិន
ឡើងថា
អឺទៅដាក់ទីនេះវាទៅដាក់ជីវាទៅបាញ់វាហើយ
ប្រាប់ហើយ
นำ
អឺ
เนี่ย ที่พรม
ទៅព្រមនានឯងនោះមិនបែកទូរស័ព្ទអស់ទេ
បើឃើញវាទៅប្រាប់នេះណែ
អត់ទៅទៅណាមកបង
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศ ใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง เมื่อคืนฝนก็ มาโปรยปลายก็ปรูงหนึ่งก็ประมาณ ห้านาทีเกือบสิบนาที ก็ <laughs> อย่างน้อยขอให้มาทุกวันนะฮะ มาวันละเท่านี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า อย่างน้อยปุ๋ยที่ไป หว่านลงท้องไร่ท้องนาแล้วจะได้ละลาย มีน้ำละลายกลางวันร้อนอบอ้าวมากเลยเมื่อวานนะพี่น้อง ก็ทำให้มีน้ำ อ่า เรียกว่า น้ำไหล เป็นแอ่งอยู่ในระหว่างคลองใครที่มี คันนาที่อยู่ ทางซ้ายมือของคลองหมายถึงฝั่งถนนนะพี่น้องโชคดี มีน้ำฝนไม่ใช่น้ำของชลประทานปล่อยมาเป็นน้ำฝนนะพี่น้องก็ได้ น้ำไหลเข้าท้องนากันพอสมควรนะพี่น้องนะฮะ ถึงจะไม่มีน้ำขังแต่ว่า ก็พอมีน้ำเหยียบลงไปก็ ต้นข้าวก็ชุ่มชุ่มชื่นนะฮะ เพราะว่ามันก็เลยวันเวลาที่จะเยียวยาปุ๋ยอาหารแล้ว ก็พากันไปใส่ปุ๋ยในขณะที่ นาดอนนะพี่น้อง ใส่นาดอนไปแต่ว่ามีฝนพรำมาก็ก็งามนะฮะทำให้งาม ก็ทำไปอย่างนั้นแหละพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ตามที่คาดหวังเท่าไหร่แต่ก็ พยายามทำนะเพราะว่า มันก็ปีหนึ่งมีหนหนึ่งนะพี่น้องสำหรับเกษตรกรชาวนาอีสานใต้ แต่ละปีอาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำฟ้าจากเทวดาลัดลดลงมานะครับ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสพี่น้องวันนี้ท้องฟ้าโล่งโปร่ง ไม่รู้ว่ากลิ่นไอของพายุจะจางหายไปหรือเปล่านะก็ขอให้มาแต่เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าวันที่สิบ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยสิบห้าวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบ สิบห้าพี่น้อง จะมีฝนพายุมาละลอกหนึ่งนะฮะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปลายเดือนก็ขอให้สาธุ <laughs> สาธุ <laughs> ตามความคาดหวังของถึง ถึงเรา ก็เรียกว่าแรงอธิษฐานของเกษตรกรหลายคน หลายท่านก็มีส่วนทำให้ ความชุ่มชื่นให้แก่ชาวโลกได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาอนุโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสวัสดีครับ